สวัสดีครับสำหรับในคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำ 5 โน้ตบุ๊กนะครับในงบประมาณเริ่มต้นที่หมื่นปลายๆนะครับจนถึงประมาณสัก 30,000 บาทนะครับอัปเดตล่าสุดนะครับเดือนกรกฎาคมปี 2024 นี้เลยนะครับก็สำหรับใครนะครับที่กำลังมองหาโน้ตบุ๊กจอ 14 นิ้วอยู่นะครับน้ำหนักเบาๆนะครับใช้งานได้นานๆสำหรับใน 5 รุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจประมาณนึงเลยนะครับก็เดี๋ยวมีรุ่นอะไรบ้างนะครับที่ผมจะมาแนะนำก็เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังกันในคลิปได้เลยครับ สำหรับรุ่นแรกนะครับเรามาอยู่กับโน้ตบุ๊กจากทาง ASUS นะครับรุ่นนี้เป็นตัวซีรีส์ของตัว vivobook 14 นะครับก็เป็นรหัส M1404FA-NK552WS นะครับก็มาในราคาที่ 16,490 บาทนะครับสำหรับตัวรุ่นนี้ ในเรื่องตัวดีไซน์ครับก็แน่นอนว่าได้เป็นตัวสีดำล้วนเลยนะครับจอได้เป็นสัดส่วน 16:9 นะครับก็จะสามารถกางได้ 180 องศาด้วยนะครับสำหรับในเรื่องตัวจอคีย์บอร์ดเนี่ยก็ได้เป็นตัวสีดำล้วนเลยนะครับฟอนต์ได้เป็นสีขาวนะครับแล้วก็ไม่ได้มีในเรื่องของตัวไฟคีย์บอร์ดมาให้ touchpad ก็ถือว่าค่อนข้างใหญ่นะครับแล้วก็มีในเรื่องของตัว Fingerprint Sensor หรือว่าตัวสแกนลายนิ้วมือเนี่ยที่บริเวณขวาบนอีกด้วยนะครับส่วนในเรื่องตัวน้ำหนักครับตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณสัก 1.38 กิโลกรัมนะครับถือว่าเป็นน้ำหนักที่ค่อนข้างเบาประมาณนึงเลยทีเดียวนะครับส่วนในเรื่องของตัวพอร์ตการเชื่อมต่อนะครับหลักๆตัวนี้ก็จะมี USB Type A 2 ด้านเลยนะครับทั้งบริเวณด้านซ้ายและก็บริเวณด้านขวานะครับแต่ว่าด้านซ้ายเนี่ยยังเป็นเวอร์ชัน 2.0 อยู่นะครับสำหรับตัว USB Type A นะครับแล้วก็ตัว Type C ก็มีให้นะครับ HDMI 1.4 ก็มีให้ก็ถือว่าค่อนข้างครบประมาณหนึ่งสำหรับในเรื่องตัวพอร์ตนะครับแล้วก็ในส่วนตัวสเปคนะครับตัวนี้มาพร้อมกับ AMD Ryzen 5 ครับ 7520U นะครับเป็น CPU 4 Core 8 Thread นะครับได้ในเรื่องของตัว RAM ที่ 16 GB นะครับเป็นตัว LPDDR5 นะครับความจุเนี่ยอยู่ที่ 512 GB นะครับเป็น M.2 NVMe 3.0 นะครับหน้าจอความละเอียดเป็น Full HD นะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวการ์ดจอก็มาพร้อมกับ AMD Radeon 610M นั่นเองนะครับส่วนเรื่องตัว OS ครับก็มาพร้อมกับ Windows 11 แท้ครับพร้อมกับ Microsoft Office ของแท้ติดเครื่องมาจากโรงงานพร้อมใช้งานด้วยครับส่วนจุดหลักที่ผมคิดว่าน่าสนใจสำหรับตัวรุ่นนี้ก็หลักๆก็คือจะเป็นในเรื่องตัวสเปคครับที่เน้นครบจบในเครื่องเดียวเลยใครที่เป็นสายทำงานนะครับออฟฟิศหรือว่าใช้งานทั่วไปตัวนี้ก็ถือว่าเพียงพอประมาณหนึ่งแล้วนะครับได้แรมที่ 16 GB ได้เป็นตัว AMD Ryzen 5 7520U 4 Core 8 Thread นะครับก็อย่างที่บอกว่าเน้นใช้งานทั่วไปเป็นหลักนะครับสำหรับตัวรุ่นนี้นะครับน้ำหนักโดยรวมอยู่แค่ 1.38 กิโลกรัมเท่านั้นเองนะครับซึ่งถือว่าค่อนข้างเบาเหมือนกันนะครับกับโน้ตบุ๊กจอ 14 นิ้วในงบประมาณไม่เกิน 20,000 บาทรุ่นนี้ครับ ต่อมารุ่นที่2นะครับเรามาอยู่กับแบรนด์โน้ตบุ๊กจากทาง Lenovo กันบ้างนะครับสำหรับตัว Lenovo รุ่นนี้นะครับก็คือจะเป็นตัวซีรีส์ IdeaPad Slim 3 นั่นเองนะครับก็จะเป็นรหัส 14 IAH8 4 ตัวท้ายเนี่ยก็จะเป็นตัว 2YTA นั่นเองนะครับก็มาในงบประมาณที่ 17,990 บาทนะครับตัวเครื่องเนี่ยก็ได้เป็นตัวสีเงินทั้งเครื่องเลยนะครับก็ได้ในเรื่องของหน้าจอที่เป็นสัดส่วน 16:9 นะครับคีย์บอร์ดของเขาเนี่ยก็จะมาพร้อมกับสีเทาเข้มนะครับแล้วก็ฟอนต์ได้เป็นสีขาวนะแล้วก็ยังมีในเรื่องของตัวไฟคีย์บอร์ดมาให้ด้วยนะครับส่วนปุ่ม power เนี่ยก็จะมีในเรื่องของตัวเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือด้วยนะครับก็สามารถสแกนลายนิ้วมือเข้าใช้งานตัวเครื่องได้นะสำหรับตัวรุ่นนี้นะครับส่วนเรื่องตัวน้ำหนักเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณสัก 1.37 กิโลกรัมนะครับซึ่งถือว่าค่อนข้างเบามากๆเลยนะสำหรับตัวรุ่นนี้ ส่วนตัวพอร์ตการเชื่อมต่อครับก็มาพร้อมกับตัว USB Type C ที่รองรับในเรื่องของการต่อจอด้วยนะครับอยู่ที่บริเวณด้านซ้ายนะพร้อมกับ HDMI 1.4 USB Type A 3.2 ก็มีให้นะครับทั้งด้านซ้ายและก็ด้านขวาเลยนะครับรวมถึงในเรื่องของตัวพอร์ต SD card ก็มีมาให้เช่นเดียวกันนะครับกับตัว Lenovo ตัวนี้นะครับส่วนตัวสเปคของรุ่นนี้นะครับก็ CPU เนี่ยมาพร้อมกับ Intel Core i5 ครับ 12450H นะครับเป็น CPU 8 Core 16 Thread นะครับได้การทำงานแบบ 4P Core กับ 4E Core นะครับ RAM 16 GB LPDDR5 นะครับเป็นตัว On Board มาแล้วก็ได้ในเรื่องของตัวความจุที่ 512 GB เป็นตัว M.2 NVMe 4.0 ด้วยนะครับสำหรับตัวรุ่นนี้ ส่วนในเรื่องของตัวความละเอียดหน้าจอครับก็ได้เป็นความละเอียดที่ Full HD นะครับ Panel เป็น IPS นะครับการ์ดจอก็ได้เป็นตัว Intel UHD Graphics นะครับในส่วนของตัว OS นะครับก็จะมีเป็น Windows 11 แท้มาให้นะครับพร้อมกับ Microsoft Office ของแท้ติดเครื่องมาจากโรงงานพร้อมใช้งานด้วยนะครับสำหรับตัวรุ่นนี้ ส่วนจุดหลักๆที่น่าสนใจนะครับก็แน่นอนว่านอกจาก CPU ที่ได้เป็นรหัส H แล้วเนี่ยก็น่าจะเป็นในเรื่องของตัวพอร์ตนะที่ถือว่าให้มาค่อนข้างครบมากๆนะครับมี Type C ที่ support ในเรื่องของการต่อจอ แล้วก็ support ในเรื่องของการชาร์จด้วยนะครับก็ถือว่าค่อนข้างครบ แล้วก็จุดหลักๆอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของตัวน้ำหนักครับที่ถือว่าค่อนข้างเบามากๆนะครับสำหรับโน้ตบุ๊กจอ 14 นิ้วนี้ให้เห็นน้อยเหมือนกันนะครับกับน้ำหนักที่ 1.37 กิโลกรัมนะในงบประมาณไม่เกิน 20,000นะครับกับตัว Lenovo IdeaPad Slim 3 รุ่นนี้ครับโดยรวมๆนะครับก็แน่นอนแหละสำหรับใครที่เน้นใช้งานทั่วไปนะครับเน้นพกพาน้ำหนักเบาๆตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจประมาณหนึ่งเลยครับกับตัว Lenovo IdeaPad Slim 3 รุ่นนี้ครับ ต่อมารุ่นที่ 3 นะครับ รุ่นนี้เรามาอยู่กับโน้ตบุ๊กจากทาง Acer นะครับ ก็คือเป็นตัวซีรีส์ของ ASPIRE LITE 14 นั่นเองนะครับ รหัสรุ่นเนี่ยเป็นตัว AL1451M507C นะครับ มาในงบประมาณที่ 17,990 บาทนะครับ ก็สำหรับตัวรุ่นนี้เนี่ยก็จะได้ตัวสีที่เป็นสี Silver นะครับทั้งเครื่องเลยนะครับ ขอบจอทั้ง 4 ด้านเนี่ยถือว่าค่อนข้างบางมากๆนะครับ ได้อัตราส่วนที่เป็น 16:10 ด้วยนะครับสำหรับตัวรุ่นนี้ ส่วนในของตัวคีย์บอร์ดก็ดูค่อนข้างใหญ่เหมือนกันนะครับ ก็ได้เป็นตัวคีย์บอร์ดสีดำนะครับ แล้วก็ตัวฟอนต์สีขาวนะ แต่ว่ารุ่นนี้ก็จะไม่ได้มีในเรื่องของตัวไฟคีย์บอร์ดมาให้นะครับ น้ำหนักโดยรวมเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 1.5 กิโลกรัมนะครับ ก็ถือว่าเป็นน้ำหนักมาตรฐานของ 14 นิ้วเหมือนกันนะสำหรับตัวรุ่นนี้ ส่วนในเรื่องตัวพอร์ตการเชื่อมต่อนะครับ ก็ได้เป็นตัว USB Type C ที่ support ในเรื่องของการต่อจอด้วยนะครับ ก็จะอยู่ฝั่งซ้ายนั่นเองนะครับ แล้วก็มีในเรื่องตัว HDMI 1.4 นะครับ USB Type A ก็มีให้ทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาเลยนะครับ ในเรื่องของตัว Micro SD card reader ก็มีมาให้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับตัวรุ่นนี้ ส่วนในเรื่องตัวสเปคของเขานะครับก็มาพร้อมกับ CPU Intel Core i5 1235U นะครับเป็น CPU 10 Core 12 Thread นะครับได้การทำงานแบบ 2P8E นะครับ RAM 16 GB นะครับเป็นตัว DDR5 นะครับความจุนะครับก็จะได้อยู่ที่ 512 GB นะครับเป็นตัว M.2 NVMe นะครับส่วนหน้าจอนะครับก็ได้ความละเอียดที่ WUXGA นะครับ Panel ได้เป็น IPS ด้วยนะครับพร้อมกับการ์ดจอนะครับอย่าง Intel Iris Xe Graphics นะครับส่วนในเรื่องตัว OS นะครับก็มาพร้อมกับ Windows 11 แท้กับ Microsoft Office ของแท้ติดเครื่องมาให้พร้อมใช้งานด้วยนะครับสำหรับตัวรุ่นนี้ ส่วนจุดที่น่าสนใจนะครับสำหรับตัวรุ่นนี้นะครับก็แน่นอนว่านอกจาก CPU ที่ได้เป็นตัว 10 Core 12 Thread แล้ว RAM 16 GB แล้วก็จะได้เป็นส่วนจอที่เป็น IPS นั่นเองนะครับก็ถือว่าเหมาะสำหรับสายทำงานทั่วไปด้วยสายกราฟิกหรือว่าสาย entertain ด้วยนะครับก็สีจอก็ถือว่าค่อนข้างดีกว่าจอปกติประมาณนึงอยู่แล้ว แล้วก็บางร้านเนี่ยผมเห็นลดราคาเลยที่ประมาณสัก 15,990 ก็มีให้เห็นเหมือนกันนะครับซึ่งถ้าเกิดใครได้ราคาที่ 15,990 นี่ถือว่าค่อนข้างคุ้มประมาณนึงเลยนะกับตัว ACER ASPIRE LITE 14 รุ่นนี้ครับ และต่อมาในรุ่นที่ 4 นะครับ รุ่นนี้เราอยู่กับโน้ตบุ๊กจากทาง ASUS กันอีกแล้วนะครับสำหรับซีรีส์ตัวนี้นะครับก็เป็นตัว VivoBook 14 นะครับรหัสของรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นตัว X1405ZALY707WS นะครับก็จะมาพร้อมกับราคาที่ 22,990 บาทนะครับในเรื่องตัวดีไซน์เนี่ยก็แน่นอนว่าได้สีดำทั้งเครื่องนะครับตามสไตล์ของ VivoBook Series อยู่แล้วนะครับก็ได้จอที่อัตราส่วน 16:10 ด้วยนะครับแล้วก็สามารถนะครับกางได้ 180 องศาด้วยนะครับสำหรับตัวรุ่นนี้ส่วนตัวคีย์บอร์ดนะครับก็มาพร้อมกับสีดำเช่นเดียวกันกับตัวเครื่องนะครับแล้วก็ไม่ได้มีในเรื่องของตัวไฟคีย์บอร์ดมาให้นะครับฟอนต์จะได้เป็นตัวสีขาวนะครับสำหรับตัวนี้ ส่วนตัว touchpad เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างใหญ่มากๆนะครับก็มีในเรื่องของตัว numpad ที่บริเวณ touchpad ด้วยนะครับก็สามารถเปิดปิดการใช้งานได้นะครับก็จะมีการสกรีนตัวเลขนะครับมาที่บริเวณด้านบนของตัว touchpad ด้วยนะครับก็เรียกได้ว่าจะคล้ายๆกับพวกซีรีส์ VivoBook Flip เลยนะครับที่สามารถเปิดปิดตัวเลขตรง touchpad ได้นะครับแต่ว่าตัวนั้นเนี่ยรู้สึกว่าเขาจะไม่ได้สกรีนมา แต่ว่าตัวนี้นะครับเขาจะสกรีนติดมากับตัว touchpad เลยนะครับส่วนน้ำหนักโดยรวมนะครับก็อยู่ที่ประมาณสัก 1.6 กิโลกรัมเลยนะครับสำหรับตัวรุ่นนี้ ส่วนตัวพอร์ตเชื่อมต่อหลักๆนะครับก็มี USB Type A 2 ด้านเช่นเดิมนะครับก็บริเวณด้านซ้ายก็คงยังเป็น USB เวอร์ชัน2 อยู่นะครับแล้วก็จะมีเวอร์ชัน3 ที่บริเวณด้านขวานะสำหรับตัว USB Type A นะครับส่วนตัว Type C ก็มีให้นะครับ HDMI 1.4 ก็มีให้เช่นเดียวกันนะครับพอร์ตก็ถือว่าค่อนข้างครบประมาณนึงเลยนะครับสำหรับตัวนี้ ส่วนตัวสเปคครับก็มาพร้อมกับ Intel Core i7 12700H นะครับเป็น CPU 14 Core 20 Thread นะครับได้การทำงานแบบ 6P8E นะครับตัว RAM เนี่ย 16 GB DDR4 นะครับเป็น8 GB on board มานะครับแล้วก็8 GB แยกอีก 1 ช่อง ส่วนตัว Storage ครับก็อยู่ที่ 512 GB ครับเป็นตัว M.2 NVMe นะครับส่วนหน้าจอเนี่ยก็ได้ความละเอียดที่ WXGA นะครับแล้วก็ในเรื่องของ Panel ก็เป็น IPS ด้วยนะครับสำหรับในเรื่องตัวจอ ส่วนตัวการ์ดจอครับเขาก็มาพร้อมกับ Intel Iris Xe Graphics นะครับแล้วก็ได้ในเรื่องของ Windows แท้ Office แท้ติดเครื่องมาพร้อมใช้งานด้วยครับสำหรับตัวรุ่นนี้ ส่วนจุดหลักๆที่น่าสนใจสำหรับรุ่นนี้ก็แน่นอนว่าคงเป็นในเรื่องของตัว CPU ครับที่ได้เป็นตัว i7 12700H เลยนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็น CPU ที่ค่อนข้างแรงอยู่นะครับในปัจจุบันนะถึงเป็น Gen 12 นะครับแต่ว่าได้ core รวมที่ 14 core นะครับ thread โดยรวมเนี่ยอยู่ที่ 20 thread นะครับก็ถือว่าเป็น CPU ที่น่าใช้ประมาณนึงเลยนะครับก็ได้คะแนนจาก Pass Mark ที่ระดับ 26,000 คะแนนนะครับก็ถือว่าค่อนข้างสูงประมาณนึงเลยนะครับสายตัดต่อสาย render วิดีโอทั่วไปนะครับก็ถือว่าน่าสนใจอยู่พอสมควรสำหรับตัวรุ่นนี้ แล้วก็ในส่วน iGPU เนี่ยก็มาพร้อมกับ Intel Iris Xe Graphics ด้วยนะครับสายกราฟิกPhotoshop Illustrator นะครับหรือว่าเล่นเกมนิดหน่อยตัวนี้ก็ถือว่าน่าสนใจประมาณนึงเหมือนกันนะครับกับตัว ASUS Vivobook 14 รุ่นนี้ครับ แล้วก็มาถึงรุ่นที่ 5 กันแล้วนะครับก็เป็นรุ่นสุดท้ายของคลิปนี้นะครับกับเจ้าตัว HP Pavilion Plus 14 นะครับรหัสเป็นตัว 14 EY0049AU นะครับมาพร้อมกับราคาที่ 29,990 บาทนะครับส่วนตัวดีไซน์ของรุ่นนี้นะครับก็มาพร้อมกับสีที่เรียกได้ว่าค่อนข้างแตกต่างจากรุ่นอื่นพอสมควรนะก็มาพร้อมกับสี Moonlight Blue นะครับก็จะออกเป็นสีฟ้าแบบสว่างๆหน่อยนะครับแล้วก็ในเรื่องของอัตราส่วนหน้าจอเนี่ยก็ได้เป็น 16:10 ด้วยนะครับคีย์บอร์ดก็จะได้เป็นสีฟ้าเข้มๆหน่อยนะครับแล้วก็มีในเรื่องของตัวไฟคีย์บอร์ดมาให้ด้วยนะครับฟอนต์ได้เป็นตัวสีขาวนะตัว touchpad เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างใหญ่มากๆนะครับก็จะเรียกว่าใหญ่กว่าสีรุ่นก่อนหน้าที่ผมแนะนำไปอีกนะครับถือว่าค่อนข้างใหญ่ประมาณนึงเลยส่วนในเรื่องของตัวน้ำหนักครับเขาก็อยู่ที่ประมาณสัก 1.38 กิโลกรัมนะครับก็ถือว่าค่อนข้างเบาประมาณนึงเลยนะกับ HP Pavilion ตัวนี้ส่วนตัวพอร์ตเนี่ยก็มีในเรื่องของตัว USB Type C ที่รองรับในเรื่องของการถ่ายโอนข้อมูลความเร็วสูงนะครับรวมถึงการชาร์จนะครับหรือว่าการต่อจอนะครับตัว Type C ตัวนี้ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับก็มีให้ถึง 2 ช่องเลยนะครับสำหรับตัว USB Type C ของรุ่นนี้ตัว USB Type A ก็มีมาให้เช่นเดียวกันนะครับก็ทั้งซ้ายและขวาก็มีตัว USB Type A เหมือนกันนะครับก็สามารถใช้งานได้ทั้ง 2 ด้านเลยนะสำหรับตัว USB Type A นะครับส่วนตัวสเปคนะครับเขาก็มาพร้อมกับ AMD Ryzen 5 ครับ 7540U นะครับเป็น CPU 6 Core 12 Thread นะครับได้ RAM 16 GB เป็นตัว LP DDR5X on board นะครับแล้วก็ได้ในเรื่องของความจุที่ 512 GB เป็นตัว M.2 NVMe 4.0 หน้าจอเนี่ยได้ความละเอียดที่ WXGA นะครับเป็น panel แบบ IPS นะครับแล้วก็ได้ในเรื่องของการ์ดจอที่เป็น AMD Radeon 740M ด้วยนะครับส่วนเรื่องตัว OS นะครับก็แน่นอนว่ามี Windows แท้กับ Office ของแท้ติดเครื่องมาให้พร้อมใช้งานเหมือนกันนะครับสำหรับตัว HP รุ่นนี้ ส่วนจุดหลักๆที่น่าสนใจเกี่ยวกับรุ่นนี้นะครับก็แน่นอนแหละว่าเป็นในเรื่องตัวน้ำหนักที่ค่อนข้างเบานะเพียงแค่ 1.38 กิโลกรัมเองนะครับแล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยเขาก็มาพร้อมกับวัสดุที่เป็นอลูมิเนียมด้วยนะครับก็ถือว่าได้วัสดุที่ค่อนข้างดูแข็งแรงนะครับแล้วก็น้ำหนักก็ถือว่าไม่ได้หนักมากนะแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องที่ผมคิดว่าน่าสนใจนะครับสำหรับตัวรุ่นนี้ก็คงจะเป็นในเรื่องของตัวพอร์ตนะที่ให้มาค่อนข้างครบมากๆนะครับมี USB Type C ให้ถึง 2 ช่องเลยนะครับก็แน่นอนว่าใครที่จะไปต่อจอช่องนึงหรือว่าชาร์จช่องนึงก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน แล้วก็ได้ในเรื่องของตัวแบตเตอรี่นะครับถึง 51 วัตต์ hour เลยนะครับก็มีการเคลมจาก HP เองนะว่าสามารถเปิดวิดีโอเนี่ยได้สูงสุดนะครับที่ประมาณสัก 11 ชั่วโมงครึ่งก็แน่นอนว่าอาจจะแตกต่างจากการใช้งานจริงอยู่แล้วเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยใช้งาน ซอฟต์แวร์เบื้องหลังไม่เหมือนกันนะครับอันนี้ก็อาจจะไม่เป๊ะแต่ว่าถือว่าใช้งานได้ค่อนข้างนานประมาณนึงอยู่แล้วนะครับกับแบตเตอรี่ 51 วัตต์ hour ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับสำหรับใครที่มีงบประมาณเยอะๆหน่อยนะครับแล้วก็ไม่อยากชาร์จบ่อยๆนะครับเน้นพกพานะครับแล้วก็ใช้งานได้นานๆอาจจะภายในวันเลยด้วยซ้ำนะครับก็ถือว่าน่าสนใจมากๆสำหรับตัว HP Pavilion 14 รุ่นนี้นะครับเอาเลยครับและทั้งหมดใน 5 รุ่นของคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับคลิปนี้ผมก็อาจจะไม่ได้มา recap เปรียบเทียบอะไรเยอะมากมายนะเพราะว่าแต่ละรุ่นเนี่ยราคาเขาค่อนข้างห่างกันค่อนข้างเยอะนะครับมันก็อาจจะเทียบได้ยากนิดนึงก็เอาเป็นว่าแล้วแต่งบประมาณดีกว่านะครับว่าคุณผู้ชมมีงบประมาณเท่าไหร่จริงๆทั้ง 5 รุ่นก็ถือว่าน่าสนใจประมาณนึงอยู่แล้วนะครับก็ลองไปชั่งน้ำหนักกันดูตามงบประมาณของคุณผู้ชมหลักๆแล้วนะครับผมก็อาจจะขึ้น info ให้เห็นสักนิดนึงประมาณนี้นะครับก็ลองไปชั่งน้ำหนักกันดูนะครับว่าตัวเองเหมาะกับรุ่นไหนอะไรยังไงนะครับก็หวังว่าคลิปนี้นะครับคงจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมที่คิดกำลังจะซื้อโน้ตบุ๊กจอ 14 นิ้วเล็กๆเบาๆพกพาง่ายๆนะครับสักหนึ่งเครื่องนะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับยังไงก็แนะนำว่าลองไปจับตัวจริงตามหน้าร้านดูก่อนก็ได้นะครับกับรุ่นต่างๆที่คุณผู้ชมได้เล็งไว้อยู่นะครับก็อาจจะได้ feeling อีกแบบนึงนะก็ไปลองยกน้ำหนักอะไรต่างๆกันดูอีกรอบนึงก็ได้ส่วนในคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณเท่านี้แหละครับก็ถ้าเกิดใครคิดว่ามีประโยชน์เนี่ยก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ทางผมแจ็ค S-DIMENSION เนี่ยก็น่าจะมีประมาณเท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ